สำหรับใครสนใจเติมเกม FIFA Mobile ราคาถูกปลอดภัย 100%เติมได้ทุกแพ็คภายในเกมรับเติม 24 ชั่วโมงเลย ติดต่อทางเพจจอห์นชาวไร่นะครับผม พร้อมความเชื่อมั่นความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าครับ นี่เลยจัดไปเลยฮะทุกคนใครสนใจดูใต้คลิปเลยนะครับ สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Chatba นะครับ ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยใครที่กดให้หมดแล้วขอบคุณมากนะครับ มา วันนี้ฮะเป็นการแนะนำนักเตะแบบ ไม่เคยมีมาก่อนแน่นอนนะครับ นี่เลยฮะนักเตะกองหน้าตัวบัคเขาเรียกว่าตัวบัคคือใช้ยังไงก็ยังโหดนะครับ ผมจะคัดมาจากOVR ไม่เกิน 110 แล้วกันนะครับ ที่มีที่คิดว่าเป็นตัวบัคนะฮะถ้าใครมีนอกเหนือจากนี้คอมเมนต์นะถ้าใครมีนอกเหนือจากนี้นะฮะตำแหน่งไหนก็ได้นะคอมเมนต์ข้างล่างหน่อยที่รู้สึกว่าเลยเล่นแล้วโคตรโกง OVR น้อยก็ยังโกงราคาน้อยก็ยังโกงมา ตัวแรกเลยแล้วกันนะฮะราคาแพงสุดเลย คันโตน่าครับ ผมบอกได้เลยว่าตอนแรกๆเนี่ยคันโตน่ามาแบบไม่ค่อยมีทรงอ่ะคือเล่นไงก็ช้าเล่นยังไงก็เล่นไม่ work แต่เดี๋ยวนี้ฮะตัว bug ไง มันเป็นตัว bug <laughs> คืออยู่ๆก็แบบโหเข้าบอลดี ขึ้นไปมงดีมากหาช่องดีมากนะฮะคือหลังจากที่เหมือนโดนปรับมาเนี่ยก็คือดีมากๆนะฮะตอนนี้ก็ยังดีอยู่นะฮะคือความสูงเขาอ่ะคือดีมาก188นะครับ stamina เนี่ยหรือว่าพลังงานเขาก็เล่นได้ทั้งเกมนะฮะ stat ท่า skill 5 ดาวอีกโอ้โหดูดิแล้วดูพลังการยิง150การทำประตู144ครับไม่เลือกไม่ได้แล้วสำหรับแฟนผีเนี่ยก็ต้องมีอยู่แล้วนะครับก็เป็นตัว bug ที่ยังใช้ได้อยู่นะครับต่อไปฮะเป็นโรนัลโดทีมชาติโปรตุเกสนะครับตัวนี้ก็คล้ายๆกันกับคันโตน่าเลยฮะเนี่ยถนัด2เท้าพลังงานก็อยู่ได้ทั้งเกมนะฮะแล้วก็ skill move 5ดาวนะครับอันนี้ก็ลิงก์ง่ายอยู่นะ นานาชาติ4นะฮะลิงก์ไปความเร็วอาจจะน้อยกว่าคันโตน่าการยิงอะไรก็น้อยกว่านะครับแต่ว่า เวลาเอาไปเล่นจริงๆเนี่ยมันก็ยังโหดมากนะครับหาช่องดีมงดีนะฮะ เนี่ยขนาดการมงเนี่ย130ก็ถือว่า work มากๆนะสำหรับคริสเตียโนโรนัลโด R9 นะถ้าใครยังชื่นชอบอยากจะยังเล่นอยู่ก็ยังเป็นตัว bug ได้นะครับต่อไปฮะ R9 ครับหรือว่าโรนัลโดนั่นเอง brazil เนี่ยถนัด2เท้าพลังงานก็อยู่ได้ทั้งเกมนะฮะแล้วก็5ดาวเหมือนกัน3ตัวที่ผมแนะนำมาคือไม่แตกต่างกันเลยนะครับแตกต่างกันแค่รูปร่างแล้วก็OVR นั่นเองนะฮะ โอ้โหผมบอกได้เลยว่าตัว bug จริงของจริงฮะคือเอาจริงดู stat ดูไม่ออกเวลาไปเล่นจริงเนี่ยคือโหดจริงนะฮะอันนี้ก็ต้อง train ทุกตัวเนี่ยที่ผมแนะนำมาก็ต้อง train สัก 20-25 นะถึงจะดีมากๆนะ อันนี้ก็ยังโหดเหมือนเดิมแล้วก็ฮาแลนด์ทีมชาติครับก็ยังโหดอยู่นะถนัดเท้า 5-4 นะครับพลังงานอยู่ได้ทั้งเกมนะฮะ skill move 4ดาวนะฮะอันนี้ลิงก์นานาชาติได้นะครับความเร็วก็คล้ายๆกับ R9 เลยแต่มีความสูงกว่าเยอะนะครับเป็นตัวที่สูงอยู่แล้ว นะครับมีลูกโหม่งส่งพลังด้วยแล้วก็มาดูการโหม่งครับการโหม่งเนี่ยเท่ากับพี่โดเลยเอาง่ายๆว่าใครไม่ค่อยมีงบก็เลือกเป็นฮาแลนด์ได้ครับเพราะว่า stat เท่าพี่โดเลยคือพี่โดแพงเพราะว่าความดังแหละ แล้วก็ต่อไปครับมอเรนเทสครับร่างฮีโร่นะอันนี้ลิงก์ง่ายแล้วก็ถนัด2เท้าพลังงานอยู่ได้ทั้งเกมแล้วก็5ดาวนะครับตัว bug บอกได้เลยว่าตัวนี้โคตรจะ bug อีกนะฮะดูการโหม่งครับ135นะฮะการทำประตู128 135พลังการยิงนะอาจจะไม่ได้วิ่งเร็วมากแต่ก็ยังใช้ได้มากๆลองดูฮะ3ล้านกว่าเองเท่านั้นนะครับแล้วก็ตัวนี้เลยฮะ ซูเกอร์ครับทีมชาติครับส่วนใหญ่ทีมชาตินะจะเป็นตัว bug เยอะนะครับทีมชาติจะเยอะมากคือใครมีงบน้อยๆเนี่ยแล้วอยากหาตัวเก่งๆนี่เลยฮะผมก็แนะนำมาแล้วนะ อันนี้ก็จะวิ่งช้านะครับซูเกอร์จะวิ่งช้าแต่หาช่องดีมากนะครับบอกได้เลยว่าผมชอบอยู่นะแต่ก่อนเนี่ยผมก็ลังเล่นแบบบ่อยมากนะครับแต่ว่าผมจะมีลูกรักนะเดี๋ยวพาไปดูนะครับอันนี้ก็จะคล้ายๆกับ R9 นิดนึงแต่จะช้ากว่าแต่ในเรื่องหาช่องเนี่ยคือไปยืนตำแหน่งได้ดีกว่า R9 นิดนึงนะครับนั่นคือข้อดีของซูเกอร์ระหว่างกับR9 นะครับอ่ะต่อไปครับตัวใหม่ล่าสุดเตเลมี่ฮะ UCL ถนัด2เท้าพลังงานอยู่ได้ทั้งเกม4ดาวนะฮะนะตัวนี้ก็คือ bug ตั้งแต่ไหนตั้งแต่ทีมชาติเหมือนกันซึ่งทีมชาติผมก็เอามาเหมือนกันนะฮะเพราะว่าเป็นทางเลือกสำหรับสายเริ่มต้นหรือว่างบน้อยจริงๆนะครับส่วนเตเลมี่ UCL ใช้ได้ใช้ไปเลยยัง bug อีกนานเชื่อผมใช้ไปเลยมง134เลยนะตะกี้นี่ฮะลูกรักผมฮะฟานเพอร์ซี่ครับผมบอกได้เลยว่าใครที่ดูคลิปผมหรือว่าดู stream ผมตลอดเนี่ยจะเห็นกองหน้าผมเนี่ยไม่เคยเปลี่ยนเป็นฟานเพอร์ซี่ตลอดถึงแม้จะมีแบบสลับเล่นกับ R9 112 ไอคอนมาแล้วเนี่ยก็เอาไม่อยู่ฮะเอาเขาไม่ลงยิงคือหาช่องดีมงดีมากเรื่องมงดีมากแล้วก็ยิงคมนะฮะถึงเท้าจะ 5-4 แต่ว่าคมอยู่นะฮะเล่นได้ทั้งเกมด้วยตัวเนี้ยวิ่งไม่หยุดนะฮะเสียดายอย่างเดียวคือวิ่งช้าไปหน่อยนะฮะถ้าวิ่งเร็วกว่านี้ผมว่าโหดมาก นะครับดูการมง131ครับผมแล้วก็จะมีบาดเจ็บง่ายเหนือชั้นนะครับเรียกฟาวได้บ่อยด้วยนะครับตัวเนี้ยคือมงดีพอเป็น skill boost กองหน้าตัวเป้าหรือว่า target เนี่ย ก็จะมงดีมากนะครับแล้วก็ลิงก์ง่ายด้วยสำคัญผมชอบเนี่ยลิงก์ง่ายนะครับโอเคนะก็เป็นทางเลือกการราคาไม่แรงนะ2.3 ล้านนะครับต่อไปครับจะเป็นโมราต้าก่อนแล้วกันนะครับโมราต้าเป็นสายมงแล้วกันนะ คือเรื่องความเร็วก็ไม่ต่างกับฟานเพอร์ซี่แต่ฟานเพอร์ซี่มันจะเร็วกว่าตรงที่ความสูงเขาจะตัวเล็กกว่านะครับแต่โมราต้าเนี่ยมันสูงมากไงมันก็เลยจะเคลื่อนไหวช้านะครับอันนี้ก็เป็นทางเลือกสายมงนะแล้วก็ต่อไปเป็นริชาร์ลิสันฮะริชาร์ลิสันเนี่ยเป็นสายแบบตัวเล็กนะไม่ได้แบบ สูงมากแต่ก็ยังหม่งได้นะครับเนี่ยการหม่ง 126 นะไม่ได้แย่อะไรแต่ว่าเป็นสายพิ้วแล้วกันสายแบบสไตล์อูเซบิโออะไรอย่างเงี้ยคือเข้าทำประตูได้ดีมากแล้วก็หาช่องดีมากนะครับแล้วก็มีความเร็วพอประมาณนั่นเองฮะ123 ก็เร็วกว่าฟานเพอร์ซี่นะครับไม่ต้องคิดเยอะ นะฮะแต่ว่า OVR ก็จะน้อยลงเยอะๆมากๆนะครับสำหรับใครที่มีงบอยู่1ล้านเนี่ยก็เก็บอีกนิดนึงเอาฟานเพอร์ซี่ไปเลยนะครับน่าจะดีกว่าสุดท้ายครับสำหรับคลิปนี้นะฮะเตเลมี่ฮะ103สำหรับสายฟรีสายงบน้อยเล่นได้ครับประมาณ 500,000 กว่าๆเท่านั้น เป็นตัวบัคที่ยังอยู่ยาวนานดูความเร็วเร็วกว่าฟานเพอร์ซี่นะครับถ้าใครไม่คิดเยอะอะไรก็โอ้โหเล่นได้เรื่อยๆครับตัวนี้บอกได้เลยถ้า train สัก 20-25 นะบอกได้เลยว่าอยู่ยาวๆนะครับถ้าเราแบบอยากลองเล่น full team แบบ103 104อะไรเงี้ย นะก็เป็น กองหน้าที่แนะนำนะครับที่คัดมาแล้วเนี่ยก็คือเคยเล่นมาแล้วแล้วก็หลายๆคนที่ยังเล่นเนี่ยก็บอกว่าเฮ้ยพี่ตัวบั๊กตัวบั๊กอะไรเงี้ยผมก็คัดมาจาก review หลายๆคนนะครับไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยเอามาแบบมั่วตัวตัวเหลงไม่มีนะฮะก็คือเราคัดมาจากมีข้อมูลนิดนึง <laughs> โอเคครับก็ขอบคุณมากทุกคนที่เข้ามารับชมในวันนี้ด้วยนะฮะใครชอบคลิปแบบนี้คอมเมนต์ข้างล่างและกดไลค์กดแชร์นะครับผมใครอยากดูตำแหน่งไหนอยากจัดทีมหรือว่าอะไรก็ว่าไปพิมพ์ข้างล่างได้เลยนะฮะคอมเมนต์คอมเมนต์คอมเมนต์เยอะๆผมจะได้ นำไปทำเป็นคลิปออกมานะครับผมสำหรับวันนี้ขอบคุณมากเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับบาย